ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นเริ่มงามยามดีนะคะที่คุณแม่ลูกสองจะมารีวิวนะคะจะมาโชว์ท้องให้ดูนะคะทุกคนว่าท้องเนี่ยท้องลูกสองแล้วนะคะวันนี้ก็ครบที่อนาน,นักเก้าเดือนเนาะเก้าเดือนนี่นะคะเจ้าต,ตัวนี้เนี่ยเก้าเดือนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะแต่ว่าทําไมหลายๆคนเนี่ย ทำไมวัทำไมถึงป้าโชาว์หน้าท้องทำไมถึงท้องไม่แตกรายเลยนะคะตลอดระยะเวลาตั้งแต่ก่อนท้องนะคะท้องลูกคนแรกหลังคลอดลูกคนแรกมาแล้วก็ลูกคนที่สองนะคะสิ่งเดียวยที่แอมมี่ใช้ตลอดเลยนะคะคือเจ้าบูสเตอร์ตัวนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าใช้คือลูกคนแรกอบตรงสะโพกเนะี่ยมันแตกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าท้องเนี่ยเราปิดสะโพกได้นะคะแต่ว่าท้องเราไม่สามารถที่จะปิดได้นะทุกคนเห็นไหม ทอไม่แตกลายเลยวันนี้นะคะเปิดเรื่องงานยํนนี้เปิดกระปุกใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนเปิดกระปุกใหม่นะคะราดูที่ใช้ค่ะใช้ดีจริงๆสิงเหลือเก็ตคืเองหรือเปล่านี่ค่ะตัวนี้นะคะ b o เต t e ์ตัวนี้นะคะ,ะ,คะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะแล้วตอนที่ท้องลูกคนที่สองนะคะท้องเจ้านานเนี่ยจะกระแรงเนี่ยดำมากนะคะแล้วก็ดำไปที่รัว ดำแล้วก็เหม็นด้วยนะทำยังไงก็ไม่หายแล้วก็ดำบ้าวันนี้ก็เลยจะมาแบบรีวิวเจ้าตัว b o เตอร์ตัวนี้ให้ดูค่ะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะจักรแรดำนะคะกลนก้นแตกลายนะคะจะกรแร้ดำท้องลายนะคะท้องแต่ว่าที่แอมอ่ะท้องไม่แตกลายอะก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เพราะท้าตั้งแต่รู้ว่าตัวเองท้อง ตั้งแต่รู้ว่าเป็นท้องก็ทามาเรื่อยๆเลยนะคะทามาตลอดไม่เคยหยุดทาเลยนะแล้วใช้บุ้เตอร์เปลืองมากเพราะด้วยความที่ตัวเราเองอะกลัวกลัวที่จะแบบท้องเองเห็นไหมเห็นชัดๆ,ๆเห็นเนี่ยสะโพกของเราสะโพกเนี่ยแอมเป็นคนที่แบบว่าตรงเนี้ยสะโพกเนี่ย,ยมันแตกแต่มันจางลงมากเลยนะทุกคนมันจางลงตอนแรกม,มันดากว่านี้อีกนะแต่ท้องเนี่ยบอกเลยว่าไม่แตกลายเลยนะคะเนี่ยท้องคือไม่แตกลายเลย เก้าเดือนที่พ่อรูปมานะคะทุกอย่างคือแบบหิวตัวเองดีมากๆนะคะแล้วก็จะให้โชว์จกักรยา้ดูนี่ค่ะจกักรยานะคะตอนแรกนะคะดำมากแล้วก็ข้นเหม็นเลยเนี่ยทาจากักรยาอยู่ทั้งสองข้างเลยนี่ค่ะทาไปเลย <c oughs> คือยังไงก็ไม่กลัวจกักรยายดำทช่วันนี้เพราะว่าใช้แต่ บุสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ท้องนะคะสะโพกเราเราสามารถเอากางเกงมาปิดได้นะคะแต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบโชว์หน้าท้องนะคะเราจะไม่สามารถปิดท้องลายได้ท้องลายแต่โชคดีมากนะคะที่บุสเจ้าบุสเตอร์ตัวเนี้ยช่วยแอนไว้นะคะตั้งแต่ก่อนท้องจนถึงหลังทอดยกมาก,ก็ไม่แตกลายนะคะแล้วก็นี่ค่ะที่ใช้อยู่นะคะอันนี้คือที่ที่ใช้อยู่ในกระเป๋าน,นี้นะคะทั้งหมดนี้เลย กลนึ่งกระปุกหมดเกลี้ยงใช้ไม่ได้ใช้ทาแค่จากแรแหรือว่าท้องนะคะใช้ทาแค็งค่ะทาก้นนะคะทาแบบทาทั้งตัวนะคะมันก็เลยหมดไวแต่จริงๆมันใช้ดีมากนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นจักแรแ้ดำนะคะผิวแตกรายต่างๆที่หลังท่อลูกคุณแม่คนไหนที่สนใจนะคะทุกคนถ้าสนใจจริงๆนะไปซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยนะคะมีจำหน่ายอยู่อันนี้คือแบบ ที่ใช้เสรจล้ไม่ทิ้งเพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองอนะ่ะใช้จริงๆนะคะใช้จริงๆนะคะใช้จริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้สตอรบอลี่นะไม่ได้ม้เนี่ยไม่ตกตาเลยเนี่ย <c oughs> คือใช้เองจริงๆกับตัวเลยกล้าบอกต่อว่าเนี่ยบูตเตอร์ตัวนี้ช่วยเรื่องจกักระเด็นเนะคะหอมนะคะแล้วก็ท้องไม่แตกลาย,ลยค่ะโอเคนะคะสนใจทักตัวแทนจังไหในทั่วประเทศเลยนะคะ